กว่าจะสำเร็จเป็นองค์ได้ขนาดนี้ก็ นับว่ายากเหมือนกันนะครับ
เจ้าแม่กวนอิมฮะ
ตอนนี้หัวขบวนอยู่ที่ร้านขายยาร้านสมชายฟาร์มาซีนะครับ ขออนุโมทนากับร้านขายยาร้านสมชายฟาร์มาซีด้วยนะครับ ขอบารมีแห่งองค์เจ้าแม่กวนอิมคุ้มครองนะครับ
ระหว่างที่รอ 112นะครับ
ขอให้กิจการการค้าเจริญรุ่งเรืองนะครับ ลูกหลานก้าวหน้านะครับ ขออนุโมทนาครับ
ก็มีรถของสภ.ชุมแสงนำหน้านะครับ ก็เป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับที่สร้างใหม่ นะครับก็เห็นก็ แล้วแต่คนศรัทธานะครับแล้วแต่ ครับมาต่อที่รถเร็ว112อัลสตอมฮะ สีใหม่ซะด้วย หมายเลขอะไรฮะวันนี้ สีดูสดใสมาก4221ฮะ โว้ สุดยอด4221สีใหม่นะครับอัลสตอม เพิ่งออกโรงมาด้วยนะครับออกโรงวาระหนักมาหลังจากที่เอาไปซ่อมทำสีใหม่นะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่หนึ่งชุมแสง บริการมีความประสงค์สถานีชุมแสงโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องด้วยครับ ครับกำลังจะขึ้นในชานชาลาที่หนึ่งเป็นรถเร็วเที่ยวรอบที่112ดาวส่งผู้โดยสารในสถานีเด่นใจไปสถานีกลางกรุงเทพปฏิวัติ มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณาสิ่งของสัมภาระของท่านนำขึ้นขบวนรถเป็นที่เรียบร้อยครับ
นี่นะครับบรรยากาศวันนี้วันอาทิตย์
คุณจะเรียกจากชุมแสงได้เวลา 12:03ครับ
นะครับ คนก็จะเดินทางเยอะหน่อย นี่นะครับบรรยากาศโอ้โห เยอะมาก รอขึ้นนะครับ บนรถคนเยอะเหมือนกัน คนเยอะมากฮะ
ขออนุโมทนากับ ร้านสมศักดิ์ ฟาร์มาซีด้วยนะครับขอให้กิจการการค้าเจริญรุ่งเรืองนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ตอนนี้ขบวนของ องค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมนะฮะ เคลื่อนมาอยู่ตรง
เจ้าแม่กวนอิมปกป้องคุ้มครองนะครับขออนุโมทนาด้วยครับ
ร้านยา สมศักดิ์ฟาร์มาซี นะครับ ก็ คือผมก็เพิ่งเห็นแหละนะครับเนาะคือบางคนเขามีความเชื่อกันว่าเจ้าแม่กวนอิมก็ จะเป็นองค์ที่ เขาเรียกว่า ให้ความอุดมสมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าผิดขออภัย นะครับ ก็ชุมแสงก็โดยคนชุมแสงนี่แหละนะครับร่วมกันสร้างขึ้นมาใหม่ นะครับเป็นสีทองเหลืองนะครับสวยงามมากเลยนะครับปกติเนี่ยเราจะเห็นแต่ท่านเจ้าแม่กวนอิมสีขาวนะครับผมก็เกิดมาเพิ่งเคยเห็นสีทองนี่แหละ นะครับซึ่งถามว่ามันผิดอะไรไหมก็ไม่ได้ผิดนะครับเพราะว่าคนที่สร้างอ่ะนะครับเขามีความศรัทธานะครับ เพื่อ มีชีวิตที่ดีนะครับ และอีกอย่างนะครับ องค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยก็ ถ้าในประวัตินะครับมันจะมีอยู่ประวัติหนึ่งนะครับผมเล่าให้ฟังเลยนะครับคือมังกรเนี่ยนะครับก็เป็น ผมไม่รู้จะพูดว่าไงดีนะครับเอาไปว่างั้นเล่างี้ดีกว่านะครับองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยนะครับก็ท่านอยู่บนสวรรค์นะครับแล้วท่านก็เสกลูกแก้วเนี่ยนะครับ มาหลอกล่อเจ้ามังกร นะครับ มังกรเนี่ยนะครับเวลาเจอเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยต้องกราบเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรวะผมลืมไปแล้ว นะครับ ก็แล้วแต่คนศรัทธาแล้วแต่คนนับถือ นะครับไม่นับถือได้ไม่ผิด นะครับแล้วแต่คนนะครับคนเรามันเกิดมามีความเชื่อต่างกันบางคนก็เชื่ออย่างนี้ผมก็เชื่ออีกแบบนึง คนบางคนก็เชื่อแบบเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย นะครับแล้วแต่เนาะนะครับ โอเคเผื่อใครไม่รู้นะครับมังกรก็เป็นสัตว์ในเทพนิยายองค์หนึ่งที่คนจีนนับถือมากตั้งแต่สมัยโบราณนะครับแล้วทีนี้เนี่ยมังกรเนี่ยอยู่มาวันหนึ่งนะครับมังกรก็ได้คาบ ลูกแก้ววิเศษไว้นะครับเพื่อที่ให้ตัวเองเนี่ยมีชีวิตอยู่คงกระพันไปเรื่อยๆแต่บังเอิญว่า ลูกแก้วเนี่ยที่มังกรอมไว้เนี่ยนั้นหลุดออกจากปากนะครับก็เลยทำให้มังกรเนี่ยโมโหมาก นะครับอารมณ์เหมือนคนเราที่แบบว่าอยากได้อะไรก็ไม่ได้สักทีนะครับเพราะว่าไม่มีตังค์อย่างเงี้ยมันก็เกิดความโกรธความอยากได้เหมือนกันนะครับอันนี้ที่คนจีนเขาพูดกันนะครับ ก็คืออมลูกแก้วไว้อะโทษคาบลูกแก้วไว้นะครับและทีนี้เนี่ยพอมาอยู่มาวันหนึ่งลูกแก้วได้หลุดออกจากปากนะครับก็เลยทำให้มังกรเนี่ยต้องไล่ล่าตามลูกแก้วนั้นไปไม่ว่าจะเป็นทางฟ้าทางบกทางน้ำ นะครับ แล้วองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมท่านก็เห็นนะครับก็เลยเสกลูกแก้ววิเศษนั้นมานะครับ แต่มันก็มีจังหวะที่ว่ามังกรขึ้นไปบนสวรรค์นะครับขึ้นจะไปคาบลูกแก้วให้ได้แต่ก็เหมือนว่าเกิดความโกรธอะนะครับเดี๋ยวงานประจำปีเนี่ยนะครับเราจะเห็นมังกรขึ้นเสานะครับเดี๋ยวผมถ่ายมาให้เนาะนะครับก็คือในวันแห่นั่นเองนะครับโปรโมทเลยแล้วกันนะครับงานประจำปีเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงก็จะจัดวันที่7ถึง12ธันวาคม นะครับแห่วันเสาร์ที่9ธันวา นะครับก็เริ่มตั้งแต่6โมงเป็นต้นไปนะครับทุกขบวนเนี่ยจะมาอยู่กันที่ตรงนี้ นะครับ ที่ผมยืนอยู่ตรงเนี้ยนะครับ ตรงเนี้ยมันจะมีร้านค้าเดี๋ยวเขาก็รื้อออกนะครับมันจะเป็นศาลเจ้าชั่วคราวไปเลย นะฮะ ก็พอถึงวันแห่เนี่ยก็จะมีการเปิดนะครับ พิธีเปิดนะครับ พิธีเปิดงานเอาง่ายๆนะครับ ไม่มีพิธีปิดนะครับ มีแต่พิธีเปิดก็ จะเป็นผู้ว่าจากนครสวรรค์ท่านมานะครับ แล้วก็ทุกขบวนเนี่ยก็จะเริ่มเคลื่อนออกจากศาลตรงเนี้ย นะครับ ไปแห่รอบตลาดนะครับ ตั้งแต่ตรงเนี้ยไปนะครับ ไปจนถึงสี่แยกตรงนู้นนะครับ ตรงเทศบาลแล้วก็เลี้ยวขวา นะครับ ตรงไปเรื่อยๆแล้วก็เลี้ยวขวาอีกตรงศาลเจ้าชั่วคราวเขาเรียกว่าศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่คลองจระเข้เผือก นะครับนะเพราะว่าในอดีตเนี่ยนะครับมีแต่เจ้าพ่อนะครับอันนี้ผมเล่าประวัติเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงเลย แต่ก่อนเมืองชุมแสงเนี่ยนะครับ ก็ถามว่าทำเลดีไหมก็ดีนะครับ มีการขนส่งสินค้าทางน้ำก็คือทางเรือ นะครับ พอมาหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่มีรถไฟนะครับรถโมไซค์รถกระบะอะไรต่างๆเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยมันก็เริ่มหายากมากขึ้น นะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่หันมาเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวรถไฟ นะครับ ปัจจุบันเราก็แทบไม่ค่อยได้เห็นการขนส่งสินค้าทางเรือสักเท่าไหร่ นะครับ ก็คือเป็นการขายของ นะครับไม่ว่าจะเป็นขายก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับพายเรือมาแล้วก็มาขายให้เรา อย่างเงี้ย นะครับ พอขบวนเนี่ยนะครับ ไปตรงศาลเจ้าเก่าเนี่ยนะครับ ก็จะเลี้ยวขวาอีกนะครับ ไปริมน้ำ นะครับ ไปริมน้ำเสร็จก็ เลี้ยวขวาอีกนะครับ เพราะว่าตรงนั้นมันจะเป็นสะพานหิรัญนฤมิตสะพานเขียว นะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้าย นะครับ ตรงไปทางโรงเรียนวันทาสิริ นะครับ แต่ละขบวนก็จะแยกไปนะครับ ตามบ้านตามเรือนที่เขาจัด ของไหว้ไว้นะครับ นะ หลังจากนั้นเสร็จก็ไปทางนู้นตรงสี่แยกตรงนู้นนะครับนะก็คือเลี้ยวขวาตรงมาเรื่อยๆนั่นเอง ก็จะไปมันจบกับตรงCJ ชุมแสงกับ Tesco Lotus แล้วก็เซเว่นตรงนั้นมี3ที่ นะครับ ก็คือ CJ 7 Lotus นะครับนะ พอหลังจากนั้นเนี่ยก็จะกลับเข้ามาอยู่ตรงเนี้ยในตลาดตรงเนี้ยเช่นเดิม นะครับ แล้วก็จะเลี้ยวเข้าตรงกรุงไทยนะครับ แล้วก็พักเที่ยงนะครับ พอพักเที่ยงแล้วเสร็จปั๊บเริ่มบ่ายโมงก็จะเคลื่อนออกจากตรงนี้เหมือนเดิม นะครับ เคลื่อนออกจากตรงนี้เหมือนเดิม เลี้ยวตรงนู้นทางเทศบาลเหมือนเดิม แล้วก็เลี้ยวขวาตรงดับเพลิง นะครับ แล้วก็โห มันอธิบายไม่ถูกนะครับ เลี้ยวขวาตรงดับเพลิงเสร็จปั๊บก็ เลี้ยวซ้ายนะครับตรงมาริมน้ำก็เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายจนมาจบกับศาล นะครับซึ่งล่อโก้เนี่ยจะเป็นขบวนที่ ถ้าตอนเช้าเนี่ยจะอยู่หลังนะครับเพราะว่าต้องอัญเชิญเจ้าพ่อเจ้าแม่แห่รอบตลาดเนาะนะครับพอตกเย็นมานะครับก็จะเป็นขบวนแรกที่ อัญเชิญเจ้าพ่อเจ้าแม่เข้าศาลตามปกติ นะครับนะ แล้วแต่คนเชื่อนะครับคือที่ชุมแสงเนี่ยนะครับเวลาที่ใครจะแบกเกี้ยวเขาเรียกว่าเกี้ยวเจ้าพ่อเจ้าแม่เนาะนะครับผู้ชายเนี่ยแบกได้เท่านั้น นะครับผู้หญิงแบกไม่ได้เลย นะครับเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่ห้ามอะคือผู้หญิงบางคนน่ะเขาฝืนไงนะครับนะอันนี้มันก็เป็นความเชื่อเนาะแล้วแต่คนว่าแบบ คนจะเชื่ออย่างไงก็แล้วแต่ดุลพินิจของพวกคุณนะครับแต่ที่ชุมแสงเนี่ยผู้ชายแบกเกี้ยวได้เท่านั้นผู้หญิงจับไหล่ผู้ชายได้แต่ไม่สามารถไปแตะเกี้ยวเจ้าพ่อเจ้าแม่ได้ครับ ทำไมผู้หญิงถึงแตะเกี้ยวเจ้าพ่อเจ้าแม่ไม่ได้ลอง search หา Google ครับ ก็คืออันเนี้ย ที่พูดมานะครับก็คือว่ามันจะมีอาถรรพ์เกิดขึ้นกับหญิงคนนั้นสมมุติว่าอ่ะหญิงคนเนี้ยเผลอมาจับ เกี้ยวเจ้าพ่อเจ้าแม่นะครับโดยที่ไม่รู้ว่าเขาห้าม นั่นแหละฮะภัยจะมาถึงตัวนะครับอันนี้เป็นความเชื่อ นะครับพูดในคลิปนี้เลย นะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย นะครับ ผมไม่รู้ว่าพวกคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อกันไหมแล้วแต่พวกคุณแต่สำหรับผมผมเชื่อเพราะว่าผมโตที่นี่เติบโตที่ชุมแสง นะครับผมศรัทธาองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงบางคนไปทำงานเนี่ยพองานประจำปีทีไรเขาต้องกลับมาช่วยงานก็คือบางคนเล่นเองกอนะครับสิงโต พะบูนะครับมังกรล่อโกก็กลับมาจากกรุงเทพกลับมาจากต่างจังหวัดเพื่อมาบ้านเกิดตัวเอง มาเล่นให้องค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ แต่ผู้หญิงเนี่ยสามารถเขี่ยเปียได้ นะฮะก็จะเป็นการถือป้ายนั่นแหละ นะครับเขี่ยเปีย นะครับ ถือรอบตลาดจะแค่ครึ่งเช้าก็ได้แล้วแต่ นะครับหรือว่าจะทั้งวันก็ได้ นะครับนะ โอเคพูดไปพูดมาก็เหนื่อยนะครับอากาศร้อนด้วยเนาะนะครับรอให้ถึงงานงิ้วเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศมาฝาก นะครับนะผมเคยลงไปแล้วนะครับตอนงานคล้ายวันเกิดเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงปี66ปีนี้เนี่ยนะครับลงในช่องไว้หมดแล้วนะครับสามารถไป search หาได้เลยเนาะนะครับ คือบางทีคนเราก็เชื่อหรือไม่เชื่อแล้วแต่ดุลพินิจ เนาะนะครับแล้วแต่พวกคุณนะ เนาะ ก็อีกประมาณ เดือนนี้เดือน8เนาะอีกประมาณ3เดือนจะถึง งานประจำปีเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงก็จะมีขบวนพาเหรดจากโรงเรียนในชุมแสงด้วยไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนชุมแสงชนุทิศที่ผมเรียนอยู่นะครับโรงเรียนเทศบาล1เทศบาล2เทศบาล3โรงเรียนธนศรีวันทาสิริสหวิทยานุสรณ์แล้วก็ ศูนย์พัฒนาเอ้ย ไม่ได้นะครับ อ่ะ มีโรงเรียนชุมแสงชนุทิศเทศบาล1บ้านชุมแสงเทศบาล2วัดคลองนงเทศบาล3วัดแสงธรรมสุทธารามโรงเรียนธนศรีสหวิทยานุสรณ์ นะครับ แล้วก็โรงเรียนธนศรี นะครับ นะ แล้วก็พาณิชย์สงเคราะห์ด้วย เกือบลืมนะครับนี่คือขบวนพาเหรดที่จะมาเล่นในวันแห่งานประจำปีเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงนะครับช่วงเช้าเนี่ยมาเล่นที่หน้าศาลนะครับคือเขาจะมีเขาเรียกว่าแผนที่แต่ละจุดให้นะครับแสดงจุดตรงศาลเจ้าชั่วคราวเสร็จปั๊บก็ไปตรง หลังสถานีรถไฟชุมแสงก็ตรงเนี้ยข้างหลังผมเนี่ย นะครับแล้วก็ไปตรง พระเจ้าตากสินตรงเทสโก้โลตัสอะไรก็ว่าไปนะครับนะปีนี้ก็เจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงครบ120 ปีโหผมพูดแล้วผมขนลุกนะครับคือถ้าเทียบกับนครสวรรค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพอ่ะชุมแสงมีก่อนปากน้ำโพด้วยซ้ำ อันนี้ผมเปรียบเทียบเลยนะเพราะว่าของปากน้ำโพเพิ่ง108 ปีเท่านั้นเองครับท่านผู้ชม ของชุมแสง120 กว่าต่างกันเยอะมาก นะครับผมบอกเลยว่าต่างกันเยอะ นะครับ อย่าให้ถึงงานงิ้วเนาะ <laughs> เพราะถ้าเกิดถึงงานงิ้วเมื่อไหร่เนี่ยรถไฟผมไม่ได้ถ่ายแน่นอนนะครับผมกล้าพูดตรงนี้เลยนะครับคือถ่ายได้แต่ว่าอยู่ที่อารมณ์ตัวเองถ้าถ่ายคือถ่ายถ้าไม่ถ่ายคือไม่ถ่ายครับ นะเข้าใจให้ทราบนะครับ โอเครถออกได้ฮะ112ตอนนี้เที่ยง2แล้วนะครับ พูดมาอัดคลิปมา14 นาที นะครับ สีสดใหม่ฮะ 4221 อัลสตอม
โปรดทราบหนังสือในชานชาลาที่1เป็นรถเร็วเที่ยวร่องที่ 112 จากส่งไปสารสนี
หลังจากที่เอาไปปรับปรุงหนักนะครับทาสีใหม่ไม่เอี่ยม
ไปสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
นะครับ ถ้าช่วงเช้ากลางวันเย็นอาจจะสวยมาก
แสงไปแล้วจากผู้โดยสาร
นะครับเพราะว่ามันสะท้อนแสงแดด
สถานีทับกิจ ปากน้ำโพ
โอเคไฟเขียวได้ออกได้
นครสวรรค์ เป็นสถานีต่อไปจะลำดับครับ
ไปจ่อยทีทับกิจป่าน้ำโพนครสวรรค์หนองโพบ้านตาคีช่องแคจันเสนบ้านหมี่ลพบุรีหนองโดนบ้านหมอท่าเรือหนองวิวัฒน์โหชุมทางบ้านภาชีพระแก้วมาพระจันทร์ อยุธยาปางปะอินเชียงรากรังสิตดอนเมืองและกรุงเทพอภิวัฒน์ฮะ เหนื่อยไม่เป็นไรนะครับเพื่อท่านผู้ชมนะครับสิ่งที่ผมพูดไปหน้านี้ก่อนหน้านี้นะครับแล้วแต่ดุลพินิจของพวกคุณ ผมไม่ได้ชวนให้พวกคุณหลงเชื่อนะครับแล้วแต่คน ให้นิ้วกลางกูทำไม
โปรดทราบผู้โดยสารรับโดยสารรถยนต์เที่ยวครึ่งที่111ลาวส่งผู้โดยสารไปรษณีย์กลาง